สวัสดีครับ hebi raiden ครับ Olight Promotion เดือนเมษายน 2025 นี้นะครับสำหรับวันเวลาเริ่มโปรโมชั่นนะครับ เริ่มเมื่อไหร่ สิ้นสุดตอนไหนนะครับ มีอะไรบ้างรวมถึง Link ด้วยผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment หลังจากดูรีวิวนี้แล้วสนใจอยากจะซื้อจะสั่งกด Link เข้าไปซื้อไปสั่งกันเองได้เลยนะครับ ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 300-400 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีกติกาแบบว่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่เนี่ยล็อกอินสำเร็จกดสั่งซื้อของนะครับ ก็จะส่งเจ้าตัวนี้ฟรีแบบสุ่มเข้าไป แต่ว่าในช่วงนี้เขาก็จะมีตัวอื่นออกมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เวอร์ชั่นที่เป็นสีอื่นๆที่เคยออกมาอย่างเช่น Osize Edition นะครับของเดือนที่แล้ว แล้วก็จะมีเป็น Blue Porcelain ของเดือนก่อนนู้น แล้วก็ Red Auspicious Dragon นะครับของปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ย สีพิเศษพวกนี้ก็อาจจะมีวนมาแต่ว่า Random สุ่มมา อาจจะได้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ตัวไหนนะครับเขาจะเป็นแบบ Random ซึ่งสวยมาก พวกนี้ผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับ แยกไปแล้วก็ไปดูย้อนหลังกันได้ ตัวนี้คือไฟฉาย Mono Output Keychain LED Light ไฟฉายแสงระดับเดียวแบบห้อยกุญแจนะครับ ชื่อรุ่นคือ i3E EOS นะครับ ครบรอบ 18 ปี Olight นะครับ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทมาจนถึงปัจจุบันเดินทางมาถึงปีที่ 18 แล้วนะครับ ส่วนในประเทศไทยเนี่ย Olight มาทำตลาดอยู่ประมาณ 5-6 ปีได้นะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาเข้ามา 6 ปี 7 ปีหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ตั้งแต่เดือนอะไรจำไม่ได้ แต่ว่า จำได้ว่าเข้ามาก่อนโควิด -19 นะครับ ก็น่าจะนานกว่านั้นแล้วนะครับผม เจ้าตัวนี้เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาเพื่อให้พกพาสะดวกนะครับ ใช้งานง่ายคือแสงสว่างระดับเดียว เปิดปิดนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็น 3A ชาร์จได้ หรือว่าใช้ทิ้งก็ได้เอาคลายนะครับ แล้วแต่ ซึ่งถ้าซื้อตัวเปล่าๆเนี่ยก็ ต้องบอกว่ารุ่นธรรมดามันประมาณ 300-400 ประมาณนั้น 400 กว่าบาทอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นสีพิเศษนะครับ ก็มาในโปรโมชั่นเดือนเมษายน 2025 เนี้ยนะครับ จะมาเป็นสีม่วงตัวหนังสือสีทอง แล้วก็จะมีตัวหนังสือบอกว่าเป็น 18 ก็คือครบรอบ 18 ปีพร้อมกับลายตรงนี้นะครับ แท็กด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดของฟีเจอร์หลักๆของเจ้าตัวนี้ ซึ่งถ้าลองขยายภาพดูเราจะเห็นว่าตรงนี้จะบอกว่าแสงสว่าง 90 ลูเมนส์ระดับเดียว ใช้ได้ 45 นาทีเมื่อใช้ alkaline 3A นะครับ 44 เมตรที่ระยะส่อง ค่าแคนเดล่าคือความจ้าเนี่ยอยู่ที่ 500 แคนเดล่า ตกกระแทกได้ 1.5 เมตร ความยาวคือ 60.5 มม. คือ 6 เซนนะโดยประมาณ แล้วก็ ความกว้างของหัวนะครับอยู่ที่ 14 มม. คือ 1.4 เซนติเมตรนั่นเอง น้ำหนัก 19.4 กรัมรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง มันสวยไหม มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นไฟฉายไซส์เล็กแบบนี้มาในถาดกันกระแทก ในนี้จะมีการติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด Triple A ตอง A หรือ 3A นะครับ AAA มาแล้วนะครับ เป็น alkaline ใช้แล้วทิ้ง 1.5 โวลต์ ส่วนข้างหลังตรงนี้นะครับจะมี ตัวคู่มือบอกถึงการใช้งานนะครับ และคุณสมบัติของไฟฉายตัวนี้รวมถึง safety warning คือข้อควรระวังในการใช้งานเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองเนาะ ตรงนี้จะมีคำเตือนว่าถอดหัวถอดแผ่นรองแล้วก็สามารถใช้งานแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ไฟฉายเนี่ยจะมีน้ำหนักขนาดอยู่ที่ประมาณ6เซนติเมตรกว่าๆและน้ำหนักประมาณ 19 กรัมกว่าๆเราลองชั่งทั้งหมดดูนะ อันนี้รวมแบตเตอรี่แล้วก็แผ่นรองแล้วด้วยนะครับ เมื่อลองชั่งดูก็คืออยู่ที่ 18-19 กรัมตามที่เคลมจริงๆด้วยนะ ถ้าถอดแผ่นรองออกน่าจะบางเบากว่านี้อีกนะครับ ส่วนโครงสร้างของตัวไฟฉายเนี่ยจะประกอบไปด้วย ส่วนที่เป็นหัวและ body นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ จะม่วงเป็นม่วงติดแดงๆหน่อยเนาะ จะเรียกว่าเป็น violet ก็ได้นะครับ ถ้า purple มันจะเป็นม่วงติดน้ำเงิน อันนี้เป็นม่วงติดแดงๆ ก็เป็นสีที่สวยงามดีนะครับ หัวของไฟฉายจะมีเลนส์นะครับ เป็นเลนส์ที่ใช้ทั้งรวมและกระจายแสงในตัว เป็นเลนส์ที่เรียกว่า TIR lens นะครับ Total Internal Reflective หรือว่า Reflection Lens เป็นเลนส์ทั้งรวมและกระจายแสงนะครับทำด้วยโพลีคาร์บอเนตซึ่งทนต่อรอยขีดข่วน ทนความร้อนและทนต่อการกระแทกนะครับ ทำให้แสงที่ส่องออกมาเนี่ยเป็นลักษณะคือกระจายกระจาย แล้วก็เป็นแสงที่มีแสงอมเหลืองๆนิดๆ ส่วนการกันน้ำและป้องกันฝุ่นตัวนี้กันได้ถึง IPX7 ขึ้นไปนะครับ6 7 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เพียงพอการใช้งานแบบในชีวิตประจำวันบางทีเรา กลับบ้านเดินทางรอรถเมล์แล้วตากฝนเราห้อยไฟฉายตัวนี้ไว้กับกุญแจบ้านบางทีมันก็อาจจะต้องโดนฝนโดนความชื้นก็ผ่านได้สบาย ส่วนหัวไฟฉายจะมีการยิงกราฟิกนะครับ เป็นลายคล้ายๆกับเกล็ดเหลี่ยมๆแบบนี้ ซึ่งสวยนะแล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับ ที่ตัวหนังสือ 18 Olight พวกนี้ยกเว้นตรงนี้ที่เป็น serial ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นรหัสประจำเจ้าตัวนี้ ถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นเลขอื่นนะครับ ตรงคอจะมี mark บวก ซึ่งเป็น indication บอกว่าเราใส่แบตเตอรี่ขั้วบวกหันขึ้นข้างบนไปทางด้านหน้านั่นเอง แล้วก็ดีไซน์ของตัว body เนี่ย i3E สมัยยุคปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนดีไซน์ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ต่างจาก i3E สมัยก่อน ซึ่งเดี๋ยวถ้าดูไปท้ายๆคลิปผมอาจจะนำมาเทียบให้ดูว่าเป็นยังไง สีนี้เป็น anodized ที่เนียนมากๆเลยนะครับ สวยมากๆ ท้ายจะมีการเซาะร่องเป็น 2 ร่อง 2 ขีดสีทองนะครับ สวยดี แล้วก็จะมีห่วงสำหรับห้อยกับพวงกุญแจบ้านกุญแจรถนะครับ จะห้อยคอหรือว่าจะห้อยแบบ ตามกระเป๋าเป็น zipper pull ที่ดึงซิปก็ได้นะครับ สะดวกดี ส่วนการใช้งาน service ก็เพียงแต่หมุนหัวของไฟฉายแยกออกจากตัวแบบนี้นะครับ จะมีแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อนก็นำออกนะครับ จากนั้นก็นำแบตเตอรี่ที่มีพลังงานใส่เข้าไป ซึ่งแถมมาแล้วเนี่ยเป็น alkaline นะ Triple A หรือว่าตอง A นะครับไซส์จริงๆ คือ LR03 แบบ 1.5 โวลต์ใช้แล้วทิ้ง แต่เราสามารถจะใช้งานแบตเตอรี่ไซส์เดียวกันนะครับ ที่เป็นประเภทอื่นอย่างเช่น Nickel Metal Hydride หรือว่า Ni-MH 1.2 โวลต์ใช้งานได้ปลอดภัย ลิเธียมไอออนแบบ 1.5 โวลต์ Rechargeable ได้ด้วยนะครับ ปลอดภัยเหมือนกัน ถ้าขอให้เป็นไซส์ LR03 นี่แหละ แต่ว่าแรงดัน under ไม่เกิน 1.0 over ไม่เกิน 1.5 นะครับ 10440 เนี่ย ที่เป็น 3.4 3.7 4.2 เนี่ย อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ส่วนข้างในมีสปริงโหลดช่วยป้องกันแบตเตอรี่นะครับ contact แตะไม่กันไม่ถึง แล้วก็จะมีO-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นมาด้วยนะครับ เป็น ระดับการป้องกันน้ำและฝุ่นน่าจะเป็น IPX7 หรือว่า 8 นี่แหละ ซึ่งตากฝนล้างน้ำได้เลยนะครับ แล้วตัว O-ring เองเนี่ยมีมา 2 ชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ หัวของไฟฉายมันโยกสั่นเหมือนกับรุ่นเก่าๆก่อนๆที่มีนะครับ ก็ป้องกันมั่นใจ การใช้งานก็คือหมุนไฟฉายนะครับ ให้สุดแค่นี้ไฟก็ติดขึ้นมาแล้ว แล้วก็แสงสว่างของเจ้าตัวนี้ run ได้ถึง 45 นาทีนะครับ ที่ 90 ลูเมนส์เมื่อใช้แบตเตอรี่ alkaline ก้อนเดียวนะครับ 3A ก้อนเดียวเนี่ยแงะมาจากรีโมทแอร์รีโมทพัดลมอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นจากนาฬิกา ประจำที่บ้านนะประจำผนังอะไรพวกนี้ผมว่าก็หาแบตเตอรี่ได้สะดวกนะครับ ราคาประหยัดแล้วก็แสงไม่มีการใช้งานซับซ้อนเลยคือ เปิดติดปิดดับแค่นี้เลยนะครับ 90 ลูเมนซึ่งแสงเนี่ยสว่างกว่าไฟแฟลชมือถืออีกนะ มีhotspot ที่ค่อนข้างใหญ่spill หนาและอมเหลืองนะครับสำหรับคนที่เดินทาง กลับบ้านมืดๆ บางทีอยู่ในพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องเข้าในที่มืด อย่างเช่น โรงจอดรถนะครับในห้างบางทีจากบริษัทในตึกจอดรถเนี่ยหรือว่าจะเป็นชั้นใต้ดิน รวมถึงบางทีเดินเข้าซอยมืดๆเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ส่องไปที่ประตูรถ ประตูห้องหรือว่าส่องพื้นอะไรชั่วคราวได้ แล้วก็ถ้าใช้ทุกวันเนี่ยผมแนะนำให้ ใช้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างเช่นแบตเตอรี่ Nickel Metal Hydride Rechargeable ของ Sanyo Eneloop สีดำนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับของ Panasonic ของXtar อะไรพวกนี้ที่ recharge ได้ก็สามารถจะ Energizer พวกนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถจะหมุนหัวเพื่อเปิดคลายหัวเพื่อปิด หรือว่าจะ hack ด้วยการหมุนเกือบจะติดแล้วคลายนิดนึง จับแบบนี้แล้วดึงหัวเข้าหาตัวนะ contact มันแตะกันมันก็ติด ซึ่งสะดวกสบายนะครับ รวดเร็วใช้งานง่ายด้วย แล้วก็ตัวไฟฉายเองก็เป็นสีพิเศษมีลาย 18 อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือครบรอบ 18 ปี Olight ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมานั่นเองเนาะเป็นอะไรที่ น่าสนใจนะครับกับช่วงโปรโมชั่นเดือนนี้ เพราะว่าถ้าเลยเดือนนี้ไปบางทีไอ้ลายนี้อาจจะหมดไปแล้วนะครับ จะซื้อจะแถมอะไรก็แทบจะหาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะสะสมหรือว่าชอบสีม่วงรวมถึง อยากจะคุ้มโปรนะครับ ก็ลองตามลิงก์ไปใต้คลิปแล้วกัน ซึ่งเดือนเมษายนนี้เริ่มวันไหนจบวันไหนเวลาเท่าไหร่อะไร เดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลไว้ข้างใต้พร้อมกับลิงก์ด้วย กดลิงก์เข้าไปซื้อผ่านแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปใน www ให้ปวดหัวแล้วนะครับ ผ่านแอปผ่านแพลตฟอร์มได้เลยเป็น Official App ด้วย โอเค โบนัสท้ายคลิปนะครับผม เรามาดูเจ้ารุ่นอื่นๆกันบ้างนะครับ ลายอื่นๆ รุ่นนี้แหละแต่เป็นลายอื่นที่ออกมาก่อนแล้วนะ อันนี้จะเป็น Osiris Edition นะครับ สีดำด้านมีจุดๆอยู่ นี่ก็เป็น Blue Porcelain นะ เหมือนกระเบื้องลายครามเลยนะ สวยดี นี่เป็น Red Gold Auspicious Cloud นะครับ สีแดงเหมือนตรุษจีนนะเนาะ รู้สึกจะเดือนมกรากุมภามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรุ่นเก่าๆที่ออกมาหมดแล้วนะครับ จะมีช่วงฮาโลวีนปีที่แล้วก็จะเป็น body เขาก็จะเป็นแบบเหมือนกับไอตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยสังเกตดูว่า body เขาก็จะมีดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ นี่ ส่วนอันนี้คือของผมเก่าแล้ว นี่เป็น copper นะครับ รุ่นเก่าแล้ว อยากให้มันออก copper หรือ brass อีกจัง แต่เป็นดีไซน์ใหม่ นี่ดีไซน์เก่าจะเป็นอย่างนี้ ลายกันลื่นที่หัวตัวตรงๆ แล้วเป็นขีดๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนี่เป็นสี blue อะไรนะ นี่เป็น orange นะครับ นี่ก็เป็นสีพิเศษช่วงเดือนนั้นเหมือนกันนะครับ เป็น Green Christmas Red Christmas พวกนี้คืออาจจะไม่มีขายแล้วนะครับ เพียงแต่ผมอยู่ในมีอยู่ในคอลเลกชันนี้เป็นสีเขียวธรรมดา ซึ่งอันนี้ก็ เป็นรุ่นธรรมดา แต่ไม่รู้ว่ามันยังมีอีกไหม แล้วอันนี้หายากมากนะครับ อันนี้เป็น chrome สี silver นะ แสงอันนี้จะรู้สึกจะเป็น 110 ลูเมนมั้งถ้าจำไม่ผิด ไม่เหมือนชาวบ้านเขา อันนี้เป็น Antique Bronze Zombie Green นะครับ มีแดงๆ อันนี้เป็น Stellar Blue ก็ประมาณนี้แหละ จริงๆ มันมีมากกว่านี้อีกนะ แต่ผมสะสมไม่ครบนะครับ น้ำเงินเฉยๆ แดงเฉยๆ อะไรก็มี แต่ดีไซน์จะเป็นดีไซน์เก่าแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้เทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง รุ่นดีไซน์ปัจจุบันกับดีไซน์ใหม่ ถ้าลองเทียบกันดูจะเห็นได้ชัดเลยว่า ดีไซน์เขาสวยขึ้นกว่าเดิมนะ หัวเขาจะมีแบบ contour ตรงนี้โค้งๆ แล้วก็ body ที่ขีดๆจะไม่มีนะ อันนี้มันจะตรงๆ ดูทื่อๆ ยุคเก่าอ่ะ body ยุคเก่าจะเป็นแบบนี้นี่พอยุคใหม่ก็จะ มีเป็นการทำ taper นะครับ สวยสวยเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ แต่ละปีนะครับ แต่ละช่วงที่เขาออก รุ่นพิเศษในแต่ละปีของเขาออกมาเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นอื่นเหมือนกันนะครับ พวก IXV นี่ครบรอบ 15 ปี X ก็คือ 10 V คือ 5 นะครับ อันนี้ครบรอบ 17 ปีของปีที่แล้ว อันนี้ครบรอบ 16 ปี15 16 17 ไอ้16 ปีมีเป็นเวอร์ชัน Copper ด้วยแต่ผมไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็น I Thanks อันนี้เป็น Friendship นะครับ ตัวนี้รหัส 123เดี๋ยวมั้งท่านจำไม่ผิด Serial 123 ลองดู IXV 123 นี่เป็นสี limited เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน พวกนี้คนละรุ่นกันนะกับไอ้ที่รีวิวไปยังไงก็ลองติดตามกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ลิงก์ก็มีให้แล้วนะครับ แล้วก็กดสั่งกดซื้อกันเอง มีมากรุ่นมากสีกว่านี้อีกนะครับ มีอย่างอื่นด้วยในเว็บไซต์ลองไปตามดูกันได้ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สังเกตดูว่าม่วงก็คนละม่วงกันนะเด้อ เห็นไหม สวยนะเนี่ย อันนี้ฮาโลวีนนะ บ๊ายบายนะครับ hebi raiden out.